อาจารย์แม่ผึ้งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตเข้ารับรางวัลพระธรณีทองคำสาขาโหราศาสตร์ไทยดีเด่น สายมูต้องไม่พลาดสำหรับอาจารย์แม่ผึ้ง ฐานิตาโภคินทรัพย์มณี เจ้าของแฟนเพจชื่อดัง อาจารย์แม่ผึ้งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิต ปรับเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี จากซวยให้กลายเป็นรวยด้วยการบูชาจุดเทียนพระราหู ที่ล่าสุดนั้นเข้าพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบของแผ่นดิน ปณิธานแห่งความดี แทนคุณแผ่นดิน กับรางวัลพระธรณีทองคำในสาขา สาขาโหราศาสตร์ไทยดีเด่น จนมีลูกศิษย์แห่รอคิวจุดเทียนรวย งานนี้ทางแม่ผึ้งจะว่าอย่างไรไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจอย่างมากนะคะแล้วก็ต้องตื่นเต้นและอย่างก็ต้องขอขอบพระคุณคนที่สนับสนุนแม่ผึ้งมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะคะในเฟซของอ่าแฟนเพจของแม่ผึ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจอาจารย์แม่ผึ้งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตหรือว่าจะเป็นแฟนเพจของอาจารย์แม่ผึ้งนะคะรับตรวจดวงชะตาก็ดีนะคะต้องขอบพระคุณอ่าผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังหลายๆคนเลยนะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากแล้วก็ตื่นเต้นยังไม่หายเลยค่ะศาสตร์ของการจุดเทียนนะคะมันสามารถปรับเปลี่ยนพื้นดวงชะตาได้โดยแท้จริงนะคะด้วยวิชานะคะด้วยสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้ถ่ายทอดมานะคะมันสามารถปรับจากรวยนะคะปรับจากซวยให้กลายเป็นรวยปรับจากร้ายให้กลายเป็นดีมันคือการปรับพื้นดวงชะตาได้จริงค่ะต้องทดลองแล้ว มาลองดูนะคะว่ามันคือเรื่องจริงคือตอนนี้คิวนะคะที่แอดมินหรือทีมงานกำลังทำอยู่เนี่ยคือคิวตอนนี้มันไปถึงปีหกสิบเจ็ดแล้วนะคะแล้วก็มีคนในวงการด้วยดารานักแสดงด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับอาข้าราชการด้วยแล้วก็เจ้าของธุรกิจใหญ่ๆตอนนี้นะคะก็คือติดต่อคิวเข้ามาเยอะเลยแล้วมีเดินทางไปทำพิธีนอกนอกสถานที่ด้วยอ่าหนึ่งเลยนะคะคือเทียนพระราหูอย่างที่เคยพูดไปนะคะว่าพระราหูถ้าเกิดไปทับดวงชะตาหรือไปไปต้องเคราะห์กับผู้ใดก็ตามนะคะพวกนั้นก็จะมีแต่ความพูดง่ายๆซวยนะคะไปตลอดนะคะแล้วก็มีการเทียนถอนอาถรรพ์อีกนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์ที่ดินเทียนถอนอาถรรพ์ตัวเองแม้กระทั่งเทียนหนุนดวงเสริมโชคนะคะหรือว่าเทียนสุกิติมาคือเทียนเกี่ยวกับคนไร้คู่นะคะยังมีอีกหลายเทียนมากเลยค่ะ อ่าก็จะขอฝากในการจุดเทียนพระราหูนะคะใครที่มีดวงชะตาที่ร้ายมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตแม้กระทั่งเทียนถอนอาถรรพ์ที่ดินใครที่ทำธุรกิจหรือว่าจะปลูกสร้างบ้านหรือโครงการบ้านใหญ่ๆนะคะ ดินเนี่ยมันเป็นอาถรรพ์นะคะบางคนไปสร้างในทับที่วัดก็ดีนะคะโรงพยาบาลเก่าก็ดีสิ่งพวกนี้มันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณก็ขออยากจะให้คุณเนี่ยลองเปิดใจในสิ่งที่แม่ผึ้งได้ถ่ายทอดไปคือวิชาเทียนนะคะให้ลองมาจุดดูปรับเปลี่ยนพื้นดวงดูนะคะจากร้ายมันจะได้กลายเป็นดีจากความซวยมันจะได้บังเกิดเป็นความรวยนะคะอ่าเพจนะคะพิมพ์ว่าแฟนอ่าแฟนเพจ Facebook นะคะเพจอ่าอจุดอาจารย์แม่ผึ้งนะคะแล้วก็เว้นวรรคจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตสามารถติดตามได้ทางเพจได้เลยค่ะ